ได้ยินเสียงนกไหมลูก ได้ยินเสียงนกไหมไป นี่ก็เป็นสวนป่าบ้านเรานะ เออ ตอนช่วงเช้านกเยอะมากนะ แต่ก็พร้อมทั้งเสียงเครื่องไฟจากวัดนะ เพราะเราก็ไม่ห่างจากวัด เดินลูกเดิน เดิน ก็พาน้องบัดดี้มาเดิน ออกกำลังกายช่วงเช้านะ เพราะว่า เออเขาไม่ยอมเดินเลยนะ น้องบัดดี้เนี่ยก็ ก็ได้ไปฝึกเป็นสุนัขนักบำบัดเนาะ เอ่อ เข้าโรงเรียน โรงเรียนฝึกนะ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้เขาเป็นสุนัขนักบำบัดที่มีใบประกาศนียบัตรรับรองว่าได้รับได้ผ่านการฝึกมา บัดดี้เสียงนกกาเหว่าได้ยินไหม อ้าวว้าว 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 ดูสิพี่นกที่ไหน อ่า เราก็ได้พาเขาเข้าโรงเรียนนะ ก็เสีย เสียเงินเสียค่าคลาสเรียนนะนะ เพื่อที่อยากจะให้เขาได้เข้าไปเป็น เอ่อ ส่วนหนึ่งในการ เอ่อ บำบัดผู้ป่วย อย่างเช่นผู้ป่วยผู้สูงอายุนะ ก็ไม่ได้ป่วยแต่เป็นผู้สูงอายุที่ เอ่อ เงียบเหงานะ เอ่อ ซึมเศร้า ลูกหลานไม่ได้ไปเยี่ยมนะ บางครั้งลูกหลานก็ไม่ได้ไปเยี่ยม เอ่อ ครั้งที่แล้วเราก็ได้ไปที่ เอ่อ ไปเยี่ยมผู้สูงอายุนะ ที่สถาน เอ่อ คนชรา สถานเลี้ยงคนชรานะ ก็ผู้สูงอายุหลายๆคนก็ เอ่อ อยากจะมาจับน้องหมานะ อยากจะมาลูบ อยากจะมาคำ อยากจะมาสัมผัสนะ เพราะว่าเขาสามารถรู้ได้ว่า เอ่อ สัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถบำบัดจิตใจเขาได้นะ มีคุณยายท่านหนึ่งก็แบบว่าอยากจะ อ่ะไปเดินต่อลูก เดินต่อ เดินต่อ อยากจะมากอดน้องหมานะ แต่ว่าครูฝึกเขาก็บอกอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะคะ แกก็นั่งรอนะ จนกระทั่งแบบว่าพอมีเวลาพักนิดนึงก็ได้เข้ามา เอ่อ สัมผัสกับน้องบัดดี้ ได้มาคุย ได้มาถ่ายรูป น้องก็นอนให้ลูบท้องนะ นอนให้ลูบท้อง แล้วก็เราก็บอกว่าน้องบัดดี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษนะ เรียกนกกาเหว่าได้ เขาบอกเหรอ จริงเหรอ เราก็เลยลองเรียกให้น้องบัดดี้เรียกนกกาเหว่า บัดดี้ พี่นกกาเหว่ามาเรียกบัดดี้ไหม บัดดี้เรียกนกกาเหว่าหน่อยสิลูก บัดดี้ บัดดี้ กาเหว่า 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 อ่ะ ดูสิพี่นกกาเหว่ามาเนี่ย ดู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 กาเหว่า กาเหว่า กาเหว่า อยู่ไหนลูก พี่นกอยู่ไหน กาเหว่า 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 ไหนเรียกพี่นกหน่อยดิ พี่นก บัดดี้มาหาที่ป่าเนี่ยแล้ว พี่นกมาหาบัดดี้หน่อย กาเหว่า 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 ฮะอยู่ไหมพี่นกมาไหมอ้าวว้าวกาว้าวกาว้าว มาไหมลูกมาไหมลูก พี่นกกาว่าวมาไหมอืมมาไหม กาว่าว กาว่าวมาแล้วพี่นกมาแล้วเห็นปะ บัดดี้เรียกเลยดิ กาว่าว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  เออมาไหมพี่นกมาไหมกาว่าว กาว่าว กาว่าว เออมันมาแล้วเนี่ยมันมาหามามาหาบัดดี้พี่นกอะกาว่าว กาว่าว กาว่าวเก่งมากเลยลูกเออนี่น่ามาแบบมาแล้วนะ พี่นกเขาได้ยินพี่บัดดี้เรียกเห็นปะกาว่าว กาว่าวกาว่าว